สร้างรายได้ 86,000 บาท จากออนไลน์ภายใน 60 วัน เฉินพุทธิพงศ์ครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังเรื่องการทำการตลาดออนไลน์ที่ผมได้เข้าไปสัมผัสแล้วก็ทำผลสำเร็จมาแล้ว จากการเรียนการทำการตลาดออนไลน์ ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนเลยนะว่า ผมเป็นคนที่ไม่ชอบการขาย ไม่ชอบการเดินเข้าหาคน แต่ก่อนมีคนแนะนำผมมีคนชวนผมมาไปทำการขาย ซึ่งเป็นการขายของไม่ใช่เป็นขายออนไลน์นะครับ แต่เป็นออฟไลน์ ซึ่งต้องหิ้วของไปขาย เพื่อจะไปแนะนำสินค้าให้กับคนอื่นๆ เพื่อจะให้มาเป็นสมาชิก ผมเลยไม่สนใจเลย ซึ่งผมเคยเห็นเพื่อนผมทำนะครับว่าเขาต้องซื้อของเพื่อรักษายอด เอาของมาซื้อของมารักษายอดต่อเดือนเต็มบ้านเลย และไม่รู้จะไปขายให้ใคร ผมก็เลยไม่เปิดใจเรื่องการทำการตลาด เรื่องการขายของ มีอยู่มาวันหนึ่งผมคิดว่าต้องหาอะไรทำแล้วจะไปหาอะไรทำที่ได้เงินแล้วก็มาชดเชยค่าใช้จ่ายผม เพราะว่าผมทำงานประจำนะครับ รายได้ก็ไม่พอกับรายจ่าย ทีนี้ผมก็เลยเปิดดูในเฟซว่ามีอยู่เพจหนึ่งที่เขาลงโฆษณาว่าเรียนออนไลน์ฟรี โดยแล้วก็ขายแล้วก็มีร้านค้าเป็นของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องมีหน้าร้าน ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องหิ้วสินค้าไปทดลอง มันก็เลยเป็นที่สิ่งที่น่าสนใจแล้วทำให้ผมอยากจะรู้ ทั้งๆที่ผมไม่ได้มีความชอบเลยแม้แต่น้อยเดียว ผมก็เลยเข้าไปนั่งฟังที่เขาสัมมนา ทีนี้ผมมีความรู้สึกว่าพอไปนั่งฟังพอไปเห็นแล้วเนี่ย การทำตลาดออนไลน์ มันต่างกับการทำการตลาดออฟไลน์ที่ต้องหิ้วของไปทดลอง ขอให้เรามีโทรศัพท์ แล้วก็มีเน็ต แล้วก็ทุกคนส่วนมากแล้วเดี๋ยวนี้จะมีเล่นเฟซเป็นเล่นไลน์เป็นเล่น YouTube เป็นเล่น TikTok ถูกไหมครับ Twitter และอะไรอีกหลาย ๆ อย่างที่มีทางหารายได้จากออนไลน์ ผมก็เลยเอาตัวเองเข้าไปเรียนทำทุกอย่างเกี่ยวกับออนไลน์ทำให้ผมมีความรู้สึกว่าตัวเอง อยากจะประสบความสำเร็จเหมือนคนที่เขาสำเร็จกัน อยากจะรู้ว่าความสำเร็จเขาทำกันยังไง ผมก็ไปพูดให้เพื่อนผมฟัง บอกว่าผมไปเรียนออนไลน์ เขาถามว่าเรียนยังไง ผมบอกว่าก็ทำขายของอะไรพวกนี้แหละ ขายได้ไหม ผมบอกว่าขายได้ เขาก็เลยบอกว่า ถ้าคุณขายได้จริง ขอดูสลิปหน่อย ขอดูใบเสร็จหน่อย ผมบอกว่าผมไม่มี เพราะว่าผมยังทำไม่ได้ เขาบอกอ้าวแล้วทำไม่ได้ไหนคุณบอกว่าคุณขายได้ไง แล้วเขาก็ไม่เชื่อว่าผมจะทำได้ ผมบอกว่าโอเคเอาอย่างนี้ ผมขอเวลา2 เดือน พอผมเรียนจบแล้วผมจะทำให้คุณดูว่าผมทำได้หรือเปล่า ใช้เวลา1 เดือนในการเรียน และเดือนที่2ผมทำการขาย ผมขายได้ 86,000 บาท ภายใน1 เดือน แล้วผมก็เอาใบเสร็จใบสลิปตัวนั้นน่ะไปให้เพื่อนผมดู เพื่อนผมบอกว่าไงครับ เขาบอกว่าเขาไม่คุยด้วยพวกน้ำเต็มแก้ว ซึ่งเขาเห็นผมทำแล้วผมสามารถทำได้ ในการทำการขายออนไลน์ ซึ่งผมมีความตั้งใจในการทำผมเข้าไปเรียนรู้ ผมเข้าไปทำทุกอย่าง เข้าไปทำเรียนรู้เกี่ยวกับคอนเทนต์ เรียนรู้เกี่ยวกับโพสต์ Facebook โพสต์ ไลน์ โพสต์ไลน์แอดทำให้เรามีความสำเร็จ และเรารู้สึกว่าเราอยากจะแบ่งปัน เราอยากจะส่งต่อความสำเร็จให้กับเพื่อนๆ หรือใครต่อใครที่ว่าเข้ามาฟังผมในการที่ผมไลฟ์ในคลิปนี้ ใครที่อยากจะสำเร็จเหมือนผม แล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยเขาทำกันยังไงทำไมถึงเราทำได้ ผมบอกได้เลยว่า ทางที่ผมทำอยู่ มีการสอนเขาพาทำแบบจับมือทำแบบสอนแบบว่าทำให้เราทำได้ ความสำเร็จที่ผมได้ผ่านมาเนี้ยทำให้ผมได้รู้ว่าการเรียนรู้ เราไม่จำเป็นต้องชอบเสมอไป ถ้าเราเปิดใจในการเรียนรู้ เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองในการที่จะเอาตัวเองไปเข้าเรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่ชอบ พอผมเปิดใจแล้ว ผมเข้าไปเรียนรู้แล้วทำให้ผมประสบผลสำเร็จ ผมก็เลยมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆว่าเนี่ยผมสำเร็จตัวนี้ได้ เพราะการเรียนรู้ เพราะการลงมือทำโอเคครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณที่เพื่อนๆที่เข้ามาชม ผมขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ ถ้าคลิปนี้ผมพูดไปแล้วมีประโยชน์ ขอให้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เฉินพุทธิพงศ์สวัสดีครับ บ๊ายบาย